จะเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าการค้าสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการ
ในพิธีเปิดโครงการ เที่ยวชุมชนตราดสุขใจโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอครั้งนี้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดนะครับจะทำโครงการนี้ขึ้นมาก็เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวของชุมชนในอำเภอคลองใหญ่ให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมบนพื้นฐานอัตลักษณ์ของชุมชน เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ โครงการตราดเที่ยวชุมชนตราดสุขใจโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอในครั้งนี้เข้ารวมจุดประสงค์สำคัญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับในบัดนี้
ทุกท่านนะครับตลอดจนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกคนครับผมเชิดศักดิ์ ชุ่มนาเสียวครับนายอำเภอคลองใหญ่นะครับในฐานะนายอำเภอนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดตราดนะครับที่ได้กรุณาจัดโครงการดีๆเหล่านี้นะครับรวมถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้จัดโครงการในวันนี้
ได้กล่าวเปิดงานและให้ข้อแนะนำกับผู้เข้าร่วมงานกราบเรียนเชิญครับ
ยังขาด ไอเดียหรือยังขาดวิธีการนำเสนอใหม่ๆนะครับซึ่งก็ต้องฝากสนับสนุนแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ
นะครับถ่ายรูป
นะครับก็อยากมานะครับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยผมขออนุญาตเรียนเลยว่าผมสนใจมากเพราะผมมาที่นี่ย้ายมาหาดเล็กครับ หาดเล็กหาดเล็กมาไหมหาดเล็ก นะครับผมสนใจผมก็ยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ได้ไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝากนะครับขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นขอบคุณรอยยิ้มทุกคนหวังว่ารอยยิ้มนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับขอบคุณครับ
ได้รู้ว่าเราควรที่จะปรับปรุงนะคะหรือควรที่จะเอาสถานที่ท่องเที่ยวใด